ผมขอแยกออกเป็น2 4 detail หลักๆ เลยอันดับแรกครับ ผู้บริหารของเราจากสิ่งใกล้ตัวเลยนะ หัวหน้าของผมนะครับ ให้เรียนรู้งานตั้งแต่แรกเลยคือผมเป็น step งานลูกจ้าง ชั่วคราว ลูกจ้างสามัญและก็พนักงาน ได้ทำงานทุกๆอย่างครับ งานพิธีกรงานวิทยากรงานโปรเจกต์คือหัวหน้ามุ่งเน้นว่า คุณไม่ได้อยู่กบขหรือคุณอยู่กบขคุณออกไปแล้วคุณต้องแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ ในจุดนี้ต่อมาการจัดหาสวัสดิการดีๆ สวัสดิการที่สมาชิกใช้ได้ ครอบครัวใช้ได้ พนักงานกบขก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน โดยหลักในการจัดสวัสดิการของเราครับ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และก็สร้างความสุข ซึ่ง 3 ส่วนนี้ตรงกับความต้องการในชีวิตประจำวันของคนเราครับ และส่วนที่ 3 ก็คือรับฟังความคิดเห็น ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนการประชุมทุกๆ คนมีโอกาสแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่นะครับในจุดนี้แล้วก็ส่วนสุดท้าย มุ่งเน้นผลประโยชน์ขององค์กรเป็นหลักอ้าวพักเที่ยงไม่อยู่ใช่ไหมปิดไฟประหยัดไฟลดงบประมาณครับ ขอบคุณครับ
ก่อนที่